ตุ้มไหม <laughs> ทางนู้น
โอ้ยแม่นเนาะแม่เนาะ
โอ้เลขลับน่ะมันมีสองคู่เด้โอปอมีแม่นจริงๆนะว่าแม่นเด้
ครับ
แม่นคักเลขลับเนาะแม่
โอ้ยอัน เอฟ ซี แบบไม่ไม่โทรมาเต็มอยู่
ป้าโถ
โอ้
หนูแคปไว้อันแม่ใช่คุณแม่ไม่อยากดังไม่ใช่ค่ะตัวเป็นๆเข้าหัวขวัญ
<laughs>
<laughs> หนูแคบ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 พระเจ้าไหนจะเข้าเลขน้อยๆคู่มันเป็นของแม่ของคุณแม่นี่สั้น
อืม คุณแม่ไม่อยากดัง
เออที่เขาให้ไปก็คือให้เที่ยเดียวก็จบเลยคันถามหลายเที่ยมันแปลตัวเลข
คุณแม่ในตำนานเนาะถือติดติดกันหลายสุดจักงวดแม่
โอ้ย มันเข้ามาแต่เจ็ดสองสองเที่ยนั่นก็ว่าได้ตัวเก้าเด้อเจ็ดสองอ่ะมันก็ออกเจ็ดสองแล้วก็หนึ่งหก
อืม
ก็มาหกสองแล้วก็มาสามห้านี่สามห้าสามเก้าเนาะโอ้แม่กับฟันแม่นอยู่ได้แม่ว่า
แม่นอยู่ค่ะ
ผู้เฒ่าสามคนเนาะโอ้ค่ะมันออกหกสามสามหกมุนอุยปุ้ยแล้วเวิร์กซับเอ้ย
<laughs> แม่นค่ะ
เอ้ยแต่ว่าในคลิปแม่บอกอยู่แม่มากสามหากับสามหกคักแน่ได้แม่วางสิ
จ้ะ
ครับแม่เน้นอยู่ครับผม
นั่นแหละซื้อให้เป็นเลขนะถ้าซื้อไม่เป็นก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลขแค่สองหางมันถ้าไม่กลับก็ไม่รู้จะจะทำไงเนาะ
จ้ะ
มันก็ต้องกลับแค่นั้นเองเลขสองหางอ่ะเลขสองหางก็กลับบนล่างไว้สิ
เลขบ่หลายคู่เนาะ
เมื่อหลายครูได้เบิกทราบเขาก็ให้วิ่งสามอยู่แล้วเนาะแม่นบ่
จ้ะ
โอ้ยแม่ก็เกือบใจกันละเห็นบ่แม่บอกว่าจะเอาบนล่าง <laughs> เข้าบนอีหลี
<laughs> โอ้ย ดีใจนำเด้อคุณแม่
เออดีใจดีใจ
เอฟ ซี โทรหาวุ่นวันเลยบ่แม่
โอ้ยรับก็บ่ไหวมิดมือนี่ต้มโอ้ยเงียบในเด้อมือนี่สันดอกเงียบเป็นเบิกทรัพย์บัดนี้ <laughs> เมื่อกี้นี่กระทั่งพุ่นละพะเยาพะเยาเชียงใหม่โทรมา
<laughs> ปาดเขาถือกนำบ่
ถือจูแม่เอ้ยถ้าออกสามห้าล่างหนูได้เยอะโอ้ยจะว่าแต่หนูแม่ก็เยอะสนอก
มันไปออกบทเนาะ
มันไปออกบุญ
<laughs> ค่ะจังใดกับเขาเนาะแม่เฮา
เข่ามันจังไดมันก็เข่าล่ะเห็นบ่ที่แม่เน้นว่าแม่มักสามหาสามหกแม่ก็เน้นอยู่ในคลิปเขาน่ะ
แม่น ค่ะ เปิดตำนานใหม่เนาะแม่เนาะ
แม่นออกพรรษาเนี่ยเอาให้ตูมแล้วแม่เพิ่นก็ให้มาแม่นอีหลีได้ให้มาตรงกันอีกสามหาสามเก้าเอาเอาจัดตัวนี้ล่ะซั่นดอก
ค่ะ
มันก็มาตรงกับของแม่บัดนี้เบิ่งดูแม่น่ะเฮ็ดได้หากับสามเด้แม่จังใดจังจังบ่ซื้อหาสามหลาย
อืม เนาะบ่มักบ่แม่
เลขแม่น่ะ เออแม่มามาคำนวณเลขของแม่เองน่ะตกสามกับห้าเลย
โอ้
ตกห้ากับสามตกหนึ่งกับเจ็ดไปเสีย
ค่ะ
คำนวณแล้วคำนวณแล้วได้สี่เดี๋ยวหาตัวจับก่อน
สี่นี่วิ่งเลยบ่แม่
เดี๋ยวหาตัวจับใส่ก่อนวิ่งได้เลยเลขสี่งวดนี้น่ะ
โอ้ วิ่งสี่
ล่างฟันธงเลยมาแน่นอนเลขสี่น่ะ
เน้นล่างเนาะค่ะ
ยังยังไม่ให้เน้นยังไม่ให้เน้นเดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง
จ้ะ ฝันต่อไปแม่
ยังยังเดี๋ยวสิขอเพิ่นก่อนเดี๋ยวไหว้พระสวดมนต์ดีๆขอปู่อีกก่อน
ค่ะ
เพิ่นเคยให้ถือเข้าพรรษาเบิกทรัพย์ก่อนเข้าพรรษาเห็นบ่แม่บอกแล้วก่อนเข้าพรรษาแล้วก็เข้าพรรษานี่
ปู่นี่ปู่หยังคุณแม่ให้ลูกถามแน่
ปู่รักสมรักษาแม่นี่ล่ะครูบาอาจารย์แม่นี่ล่ะ
โอ้เพิ่น
คุณครูบาอาจารย์ที่เฮาเข้ารับขันรับนี่น้ำเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ คันฝันนี่แม่นเลย
ปู่ปู่ ปู่นั่นเด้กับปู่ฤาษีเด้ที่พากันเอาครอบอยู่นั่น
โอ้
<laughs>
สาธุค่ะคุณแม่
ปู่นี่เด้ให้น่ะ จุดธูปมื้อนั้นว่าปู่เอ้ยขอหน่อยเลขนะขอหน่อย จังใดมื้ออันมามาบอกเฮาเห็นฝันเห็นแม่ยิ่งสามคนเลย
อืม
สามคักสามเนี่ยเพิ่นบังเฮาซื้อได้นั่นที่จริงเพิ่นให้เฮาตีเพิ่นเป็นน้ำหาแม่ยิ่งน้ำสี่มันถือสี่หาสามพุ่นนี้นั่น
เลขลับเฮาสิมาตอนใดแม่
เลขลับสิมาประมาณที่สิบสาม
โอ้ของแม่จะมีเลขลับกับเลขฝันเนาะ
สิบสามสิบสองสิบสามไม่เกินนี้เออสิบสองสิบสามนี่มาแล้ว
ค่ะเอาวิ่งซี่นี่มาแต่ไสแม่
อิงซี่มาจากแม่นี่ละแม่มักซี่
โอ้ <laughs> เลขคำนวณบ่
<laughs> ถาเบิ่งว่ามันตรงกันอีกบ่นะ
เลขคำนวณบ่ค่ะ
คำนวณออกมาแล้วได้สี่ได้สี่กับหกว่าง่ายๆเลย
อืมสี่กับหก
สี่หกงวดเนี่ยอันที่เว้าไปแล้วนะเว้าเลยจบสี่หกของแม่เนี่ย
หก
สี่หกสี่สองเป็นสั่น
จ้ะแม่ชอบเนาะ
เลขชอบสี่หกสี่สอง ของแม่ก็สิเฮ็ดสองหางคือกันละเดี๋ยวเอาแคนๆก่อนเดี๋ยว
สี่หก
ไหว้พระสวดมนต์ขอเพิ่นก่อน เพราะว่าบอกเพิ่นแล้วว่าลูกสิขอเด้อเข้าพรรษาพอได้กินได้ทานซั่นดอก
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปปล่อยก็ได้อย่าเพิ่งปล่อยเดี๋ยวเอาปล่อยวันที่สิบสองสิบสามเลย
บ่ทันนะแม่
อืม
อัดเสียงนะแม่
นะ โอ้ย <laughs>
<laughs> จังค่อยย้ำก็ได้ค่ะ
ก็บ่ซ้อมกันไว้แน่เนาะก็บ่บอกแม่แน่เนาะอัดเสียงน่ะนะ
<laughs> เอา เอฟ ซี เขาคิดฮอดเนาะ
บ่ล่ะ เออเดี๋ยวจะจัดให้เต็มๆเลยเข้าพรรษาแล้ว
<laughs> จ้า
ไปซื้อลอตเตอรี่เลยหกสี่สี่หกไว้ก่อนก็ได้สองสี่สี่สอง
โอ
สองหางด้วยกัน้ละ
จ้า
อืม
โอ้ย
หาฟันที่สิบสองสิบสามอีกรอบนึง
ค่ะ
เบิกทรัพย์ได้กับแม่บ่ละสามห้าน่ะ
อันลูกว่าได้ซื้อสามหา
บ่ได้เล่นอีกที่บ่ได้วิ่ง <laughs>
วิ่งบ่ทัน
วิ่งบ่ทัน
<laughs>
โอ้ยบอกให้วิ่งสามวิ่งสาม
วิ่งบ่ทันนั่นลูกยากหลายอย่างเลยบ่ได้ไปวิ่งซ้ำ
แมนเป็นไดอันลูกใต้เศร้าไป
โอ้ยเลขจุดธูปอันที่มองศาลมองลูกไส้ไปรถล้มนะแม่เขาสามตัว
นั่นแหล้ว
<laughs>
แม่บอกอยู่ได้ว่าจะมีโชคอีกอยู่เด้อโชคอยู่น้ำเบิกทรัพย์นั่นล่ะบ่ได้อยู่น้ำไผอยู่น้ำเบิกทรัพย์โชคน่ะ
มัน เออ แม่ดูดวงแม่นเลยเนาะ
อยู่น้ำเบิกทรัพย์โชคน่ะ
โอ้ย ลูกละแล่นนำผู้อื่นยาวๆ
อย่าไปแลนน้ำผู้อื่นเลขอยู่น้ำเจ้าของน่ะเจ้าของเลขอยู่น้ำเจ้าของแต่ยังว่าแม่ก็เคยบอกอยู่เลขอยู่น้ำเบิกทรัพย์อยู่น้ำครอบครัวเบิกทรัพย์นั่นล่ะ
อันคุณแม่นี่เบิ่งดวงแม่นแม่นเด้อพี่น้อง เพิ่นทวงมานี่เป๊ะๆเลยเด้
อืม อืมโฆษณาให้แน่มี เอฟ ซี มาบอกไฟยิบซีมันเป็นไฟฝรั่ง
โอ้ครับผม
จ้า
จ้าสามวันเจ็ดวันเราก็เช็คดวงได้
อืมดูดวงนะครับผม
จ้าเบิ่งดวงพร้อมเนาะคุณแม่
เบิ่งดวงดูดวงเช็คลายมือเช็คอะไร
จ้า จ้า โอเคจ้า ผู้ใดสิเบิ่งดวง
เปิดกล้องเบิ่งกันก็ได้
โอ้
จ้า
เปิดกล้องไล่ไล่เบิ่งกันนี่
มีแต่เปิดกล้องเลยล่ะอันแม่เบิ่งให้อยู่เมืองนอกก็ได้เขาส่วนมากกับ
ค่ะ
เอฟ ซี เมืองนอกอ่ะแปดเก้าคนอยู่
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ดูดวงแม่นเนาะค่ะ ผู้ใดสิเบิ่งดวงจังค่อย add ไลน์มาเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าโทรหาเบิกทรัพย์ก็ได้
จ้าเดี๋ยวเอาเบอร์ให้ค่ะ
ไปเขาเอาเบอร์เขา
จ้า เอฟ ซี ขอหลายได้รอบบ่หันแม่
อันอันอันอุ้ยสบายใจหลายดีใจคักงวดนี่เขานับว่าเขาละเลขเข้าสันดอก
ค่ะ ผู้ปล่อยก็ดีใจเนาะ
ดีใจเขาถือเขากับเขาก็ว่าไม่เป็นไรคุณแม่มันก็เหมือนถูกนั่นแหละถึงมันเข้าตัวกลับมันก็มีสามกับห้าอยู่สั้น <laughs> ลูก
อืม ผู้ลางคนเขาก็กลับเด้แม่
เขาเขาเล่นเป็นเขาก็วิ่งสามบนล่างแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เขาเล่นเป็นน่ะเขาก็ได้อยู่ก็ได้ห้าได้สิบน้ำเขาอยู่กับพวกไปได้ไปกินไปท่านระเบิดทรัพย์
จ้า
เอาวันที่สิบสองเนาะเอาฟันวันที่สิบสองสิบสามเนาะ
จ้าจ้า จ้า ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ
จ้าจ้าจ้าสองหางเหมือนเก่า
แม่ไม่อยากดังกลับมาดังอีกนะคะ แต่กี้ดังทะลุเลยพี่น้อง เลขเพิ่นแม่นตลอดนะคะก็หลุดไปพักหนึ่งก็กลับมาดัง